แบ่งเป็นถึง 4-5 ห้องนะครับ จุนักพนันได้เป็นจำนวนมากนะครับ ในห้องนี้นะครับจากภาพที่ท่านได้เห็นนะครับ ก็จะเป็นห้อง